สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้ เป็นปั๊มที่ใช้งานที่บ้านผมนะครับ Bx20 วันนี้จะเอามาขายเป็นปั๊มมือสองนะครับ อยากลองใช้ยี่ห้ออื่นนะครับ สภาพตัวนี้ 85% นะครับ ใช้งานได้ดี flow rate นะครับแรงมากนะครับ Bx20 นะครับมาตรฐานออสเตรเลียนะครับ Astral pool ผมมั่นใจว่าปั๊มตัวนี้จะขายได้เร็วมากนะครับ ใครสนใจนะครับ อย่ารีรอชักช้านะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ 025081326ถึง7เช่นเคย ผมยังเสียดายอยากจะเอาเก็บไว้ใช้นะครับ แต่ว่าพอดีมีปั๊มหลายตัวนะครับ หลายยี่ห้ออยากลองใช้ก็ สมบัติผลัดกันชมนะครับ เป็นปั๊มผมใช้เองนะครับ คุณภาพดีแน่นอน 85% ทำสีให้ใหม่นะครับ สุดเก๋ แรงดีมากครับ ปั๊มใหม่ๆ ยังแรงไม่เท่าตัวนี้เลยสุดยอดมากนะครับ ปั๊มตัวนี้ 2 แรงม้านะครับ มีตัวเดียวนะครับ 220 โวลต์นะครับ มีตัวเดียวใครสนใจรีบโทรเข้ามานะครับ 025081326ถึง7เช่นเคย add ไลน์มาคุยกันก็ เป็นไลน์ add นะครับ @winwinpoolshop สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยสินค้าตัวนี้อยู่ในหมวดสินค้ามือสองนะครับ หน้าเว็บ www.winwinpoolshop.com สำหรับผมพิชา วันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ